เป็นพระที่วัดภูดินแดงนั่นแหละแต่ว่าไป รักษาการอยู่ที่วัดไทยพัฒนา ตกจากที่สูงนะ ศีรษะกระทบหมอลงความเห็นว่างั้นกระทบพื้นอย่างรุนแรง ตาย อาจารย์เจียว ก็เลย เสียพระไปอีกหนึ่งรูป บวชอยู่มาได้สิบแปดปีแล้ว ไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรบนที่สูง การก่อสร้างการบูรณะปฏิสังขรณ์ การดูแลศาสนวัตถุ ถ้าทำไว้มากก็ชำรุดทรุดโทรมมาก ไม่ดูแลไม่บูรณะปฏิสังขรณ์ก็ ไม่ได้อะไรอยู่ วัดสร้างมานานแล้วมันมี การชำรุดทรุดโทรมก็ต้องดูแล อันนี้ ก็ว่าจะเอาโอกาสเข้าไปสักหน่อยเหมือนกัน วันที่ยี่สิบแปด หลวงตาจึงขอบอกกล่าวให้ญาติโยม อยู่ในโซนของจังหวัดศรีสะเกษ ได้ทราบกัน วัดภูก็จะถวายเพลิง พระภิกษุมรณภาพ นั่นแหละก็จะ เผาที่วัดภูดินแดงของเราโนนสำเริงกันนะ อำเภอกันทรลักษ์ เวลานี้พระก็คงจะเข้าไป ช่วยงานกันบ้างแล้วล่ะ คนหลวงตาดูดูก่อนดูยานพาหนะดูโยม มีความสะดวกที่จะ บริการไหม รับรับความสะดวก ไปบ้าง ก็ไม่ค่อยสบายหรอก โรค โรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันกับญาติโยมนั่นแหละ แต่ถ้ามี ธุระ มีความจำเป็นก็ต้องไป เอาไปด้วยนะ เจ็บป่วยก็เอาไปได้ อย่างนั้นแหละ คำว่าการเวลาเนี่ยเราจะไปรอไม่ได้นะ รอการเวลารอเมื่อนั้นรอเมื่อนี้เราถึงจะ เออสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง ถึงเราอายุเราจะมากนี่ อายุเราจะมากแล้วเป็นคนแก่แล้วเป็นชราแล้ว นี่ ไม่ใช่เป็นอุปสรรค สำคัญหรอกเท่าไหร่หรอก ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมีการเกิดขึ้นมาแล้วไอ้ความแก่มันก็ปรากฏนะ มันก็แก่มาเรื่อยๆแก่มาเรื่อยๆไง ยากลำบาก เพราะความแก่ความชราเนี่ยแหละ สังขารร่างกายมันก็มีการชำรุดทรุดโทรม โยกคลอนหลวมแข้งขา ไม่ค่อยสะดวกแล้ว ก็ต้องอาศัยการฝืน จะไปฝืนเอา ตามลำพังเลยแบบเดียวได้เลยก็ลำบากอยู่นะ การที่เราจะฝืนได้ก็ต้องมีการฝึก ฝึกหัด ตามรูปแบบ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเขาไว้ สอนเขาไว้ คือให้เรามีสติ รู้ตัวของตัวอยู่ รู้ตัวของตัวอยู่ว่าเรากำลังเป็นอะไร เรามีความรู้สึกอย่างไร มันบอกอย่างนั้นหลักของสตินะ ไม่ใช่ไปรู้อะไรมากมาย ให้รู้ตัวของตัวแต่ถ้าเรายังไม่มีสติเลยเราก็ยังฝึกนะ ไอ้สติคำว่าสติสตินี่มันก็มีเหมือนกันทุกคนนั่นแหละนะแต่ว่ามันน้อยไป สติอันดั้งเดิมนั้นมันมันน้อย ของเก่ามันน้อย ต้องสร้างขึ้นมาใหม่อีก เพิ่มเติมให้มันมีกำลังมากๆขึ้นกำลังของสตินะนะ มากๆทำตามแบบ ที่สอนกันมาอย่างนั้นแหละนะ ทำตามแบบของหลวงปู่มั่นทำตามแบบของหลวงปู่ชาเท่านั้นนะนะ ถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยก็ไม่มีใครช่วยเราได้แล้วต้องตัวใครตัวมันเท่านั้นแหละถ้าเราทำไม่ได้นะ แต่หลวงตาเข้าใจว่าทำได้ทุกคนแล้วนะ คน ทุกเพศทุกวัย เพศทุกวัย ถ้าเราจะเอาเฉพาะวันพระเดือนละสี่วันเท่านั้นนี่ ได้เข้าไปวัดพอจึงได้ไปฝึกไปหัด อย่างนั้นมัน น้อยไป เราอยู่กับบ้านเราก็พอจะมีเวลาเวลาเออ เสริม เพิ่มเติม นำเอา ครูบาอาจารย์พาฝึกพาหัดเอาเอามาฝึกมาหัด ในตัวเราบ้างในขณะที่เราอยู่บ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน อยู่กับเฝ้าเฝ้ากับเรือน ก็นั่งดูลมหายใจของเราเนี่ย เราจะหายใจอยู่ เราจะดูลมหายใจของเราอยู่เนืองเนือง เราจะรู้อยู่เสมอ อยู่อย่างนั้นเมื่อมันมีความรู้สึกยังไงเราก็รู้หมดแล้วถ้าเรารู้ลมหายใจได้ ความรู้สึกนึกคิด เราก็รู้จักเท่านั้น เราก็รู้จัก ได้ไม่ยากหรอกคือรู้ตัวของตัวตัวเองมีเป็นอะไรอยู่ ถ้ามันรู้ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรได้แล้วก็ก็สอนตัวเองได้เหมือนกัน คุยกับตัวเองพูดกับตัวเองนั่นแหละ พูดกับตัวเองว่านี่แหละพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วเออ ความ แก่ความชราเนี่ย ความยากความลำบากนี่เกิดจากการสิ้นไปเสื่อมไปของสังขารและร่างกายของเราเนี่ยนะ มันก็จะมีเหมือนกันทุกคนนั่นแหละเออเราก็สอนตัวเองได้พูดกับตัวเองได้ บอกกับตัวเองได้ เราจะไปแสวงหาความสุข นอกใจนั้น หายากอยู่นะ เป็นความสุขที่ฉาบฉวยแต่นั้นละผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไป ความสุขทั้งนอก ภายนอก คือสุขที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ยเขาเรียกว่าสุขใจเนี่ย สุขใจสุขที่แท้จริงคือมันนิ่งอยู่ท่ามกลางของการเคลื่อนไหว นี่ นิ่งอยู่ท่ามกลางของการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของโลก การเคลื่อนไหวของสังขารและร่างกายของเรานี่นะ มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอด นี่แต่จิตที่สงบ ความสงบที่แท้จริง หรือเรียกว่าสงบแท้ หรือสงบอย่างก็เรียกว่าถาวร นั่น คือนิ่งอยู่ท่ามกลางของการเคลื่อนไหวของร่างกายนี่แหละร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม อืม อยู่เรารู้ไว้นิ่งๆสติปัญญาก็บอกตัวเองอยู่เรื่อยๆจะบอกตัวเองอยู่สม่ำเสมอ จะอยู่ในลักษณะนี้ถึงจะเฒ่าชราแก่ชราอย่างไรก็ตามเถอะ ถ้าใจมีที่เกาะมีที่ยึด มีที่พึ่งและมีพระรัตนตรัย มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ก็คือธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าพูด ย่นลงมาให้มันสั้นคำว่าพระรัตนตรัย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำได้ น้อมเอามาเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกได้ คำว่าพระสงฆ์มันก็เกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ย คำว่าพระสงฆ์ ไม่ใช่ว่าเป็นนักบวชนะ นักก็เป็นได้อยู่ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็เป็นพระสงฆ์ได้ เป็นอริยบุคคลได้เหมือนกัน ขอให้มี พระรัตนตรัยเถอะ ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้เข้าถึงพระรัตนตรัยให้ได้ ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยให้ได้ พระรัตนตรัยอยู่ที่ไหนนะมันจะ อยู่ที่ใจของเรานะเข้าให้ถึงใจ เข้าให้ถึงจิตเข้าให้ถึงใจของเรา ด้วยการเกาะลมหายใจเท่านั้น เกาะลมหายใจเท่านั้น ยึดให้มั่นทำให้มากเถอะ อย่า อย่าคิดที่จะไปปล่อย <laughs> อย่าคิดที่จะปล่อยคิดที่จะอยู่อย่างเดียวดายโดยที่ไม่มีที่เกาะที่พึ่งที่ระลึก ที่ระลึกคือเนี่ยจ้ะ แต่การเกาะดูลมหายใจในการดูลมหายใจเราจะทำความรู้สึกยังไงเท่านั้นเอง เราจะทำความรู้สึกยังไงกับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะ ให้เราทำความรู้สึก รู้เฉพาะลม รู้เฉยๆรู้ไม่รับไม่ปฏิเสธ รู้ไม่รับไม่ปฏิเสธ ความหมายนะนะ ความหมาย เรียกว่ารู้โดยการวางเฉย รู้โดยการวางเฉย แต่ในภาคของการฝึกหัดเนี่ยเราต้องพยายามเข้าไปอยู่ในลมหายใจได้เอาคำว่าเราเราเนี่ย เออเราหายใจอยู่เออ เรากำลังหายใจอยู่ เรารู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าหายใจออกอยู่ อันนี้ อย่างนี้อะไรใช่ถ้าเวลาเราน้อย เวลาเราไม่มาก หน้าที่การงานจะต้อง <coughs> มาถึงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำซะก่อนก่อนที่จะไปทำงาน ห้านาที ตั้งเขาเรียกว่านั่งสำรวมจิตซะก่อน สำรวมจิต สำรวมใจให้เป็นสมาธิให้สมาธิซะก่อน พร้อมที่จะรับ ภาระ พร้อมที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน เราก็จะต้องอาศัยสติที่เราฝึกมานี่แหละนี่ ฝึกเราเล็กน้อยนี่นะ เล็กแต่น้อยแต่ถ้าเราต่อตอนนานเข้านานเข้า มันก็จะเป็นเองของมันได้มันจะระลึกรู้เองด้วยตัวของตัวเอง เราทำมากันอย่างนี้ เราฝึกกันมาอย่างนี้ ครูบาอาจารย์นะสายอีสานใต้เออเออเรียกว่าอีสานใต้สายหลวงพ่อชาท่านฝึกมาอย่างนี้สอนมาอย่างนี้ ท่านสอนสมาธิโดยการดูจิต เออโดยการดูจิต เออ นี่เราจะเห็นจิตของเราได้เราก็จะต้องมีที่เกาะก่อนในเบื้องต้น เราจะได้รู้ว่าจิตเป็นลักษณะไหน จิตมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะ เราต้องหลอกก่อน ใช้อุบายวิธีของพระพุทธเจ้านั่นละ หลอกให้จิตมันดูอยู่กับลมซะก่อนให้มันเกาะอยู่กับลมซะก่อน เนี่ยไอ้ผู้รู้ ผู้รู้จะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้จะต้องมีสติเป็น ผู้ควบคุมคอยควบคุม ให้ ให้ของสองอย่างเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกันให้ได้ ระหว่างจิตผู้รู้กับลมเนี่ยนะ ลมก็อีกอันหนึ่งผู้รู้ก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนะ เข้ามาเกี่ยวข้องกันได้จะต้องได้อาศัยสติ สติ เป็นคอยควบคุมแล้วก็กำกับ แต่ถ้าเรายังไม่มีอะไรเลยก็ต้องอาศัยบังคับ บังคับ พอใจบ้างพอใจที่จะทำ ไม่พอใจที่จะทำ มันมี ไอ้ธรรมชาติของเราเนี่ยมันมีความขี้เกียจก็มีความขยันมันก็มี มันมีจังหวะของมันมันจังหวะของมัน ไอ้นี่ถ้าทำเราจะปฏิบัติศาสนาเนี่ยนะเราเป็นชาว เราจะปฏิบัติพุทธศาสนาจะรอความพอใจ ไม่ได้ พอใจหรือไม่พอใจบ้างก็ ต้องบังคับเอาละไม่พอใจก็ต้องบังคับ หัดบังคับตัวเอง กับตัวเองเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ลำบากเหมือนกันนะละเพราะเราจะต้องอาศัยการทำอย่างต่อเนื่องนี่ตอนนี้ ถ้าจับไว้ ไปตามลมเนี่ยตามการตามเวลาตามสื่อโฆษณาข้างนอกเนี่ย นั่นก็พอทำได้มันเป็นระยะระยะไปจ้ะ มันไม่ต่อเนื่องมันเป็นบางช่วง กิจกรรมกิจการกันขึ้นมาก็ได้เข้าไปร่วมกับเขาสักที มาเข้าไปร่วมก็ไปนั่งกำหนดนั่งภาวนากับเขาบางในลักษณะนั้นเขาเรียกว่าฉาบฉวย มันไม่ต่อเนื่องมันจะไม่เห็นผล ไม่เห็นผล ได้แต่ว่าขนบธรรมเนียมประเพณี มันจะได้ในลักษณะนั้น แต่ถ้าเราจะทำให้ต่อเนื่องเราต้องอาศัยการบังคับควบคุมตัวเองสักหน่อย อย่างพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไทยอีสานเราเนี่ยนะมันเคย ฝึกกันมานานจนเคยแล้วเพราะตอนเช้าตื่นตั้งแต่เช้าแล้วต้องเตรียม ข้าวปลาอาหารนี่เลยเตรียมของที่จะใส่บาตรนะทำบุญ ใส่บาตรทำบุญ อันนี้ถือว่าได้หลักแล้วนะได้หลักแล้วคุณตาคุณยายวันที่ติดเป็นนิสัย ติดเป็นนิสัยได้ทานละได้ทาน ได้ข้อวัด ได้ทำทาน ทุกวันทุกวันทุกวัน ได้ทำทานได้บำเพ็ญศีล ได้เจริญภาวนาอย่างนี้ทำกันมาอย่างนี้ ก็ฝึกกันมาอย่างนี้ มันมีกิจกรรมไอ้รวมตัวกัน นานๆครั้งก็จะได้มีโอกาสเข้าไปรวมตัวกัน ใน ลักษณะเขาจัดงานรวมตัวคือเรื่องปฏิบัติธรรมวัดนั้นวัดนี้ก็มีเป็นระยะระยะไป แต่เราทำบุญให้ทานด้วยการใส่บาตรพระตอนเช้าๆเนี่ยนะ เช้าอันนี้เราได้ทำของเราทุกวันทาน เราก็ได้บำเพ็ญทุกวันศีล เราก็ได้บำเพ็ญของเราทุกวันระลึกถึงทุกวัน การเจริญภาวนาให้การดูลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อให้รู้ตัวของตัวอยู่ ได้รู้ตัวของตัวอยู่ว่าการเวลามาถึงแล้วเช้ามาเราจะต้องบำเพ็ญทานต้องใส่บาตรทำบุญ เรามีพระเจ้าพระสงฆ์ นี่ถึงคนไทยมันโชคดีอยู่อย่างนี้แหละ มีพระเจ้าพระสงฆ์ได้เดินบิณฑบาต ให้เราได้เห็นทุกวันทุกวันให้เรา ให้โอกาสเราได้บำเพ็ญ ทานศีลและก็ภาวนา อย่างสม่ำเสมอ มีหลายที่ในโซนของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ศรีสะเกษวัดป่า สายของวัดหนองป่าพงมีสี่สิบกว่าวัดเนี่ย ป่าพง อยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน ทั้งอุบลทั้งศรีสะเกษนี่นะหลาย ญาติโยมทั้งนี้ในแถบถิ่นเนี่ยจึงได้ทำมีการบำเพ็ญกันอย่างติดต่อต่อเนื่อง ไม่มากน้อยก็เอาเท่านี้ละเอาเท่าที่ เออ เราพอที่จะ ทำได้ แต่ส่วนมากก็จะทำได้นะ ถ้าจะไปเห็นญาติโยม ชุมชนที่วัดหน้าวัดหนองป่าพงเขาก็ยังทำกันสม่ำเสมอ นี่คุณตาคุณยาย เอาเท่าที่มีนั่นแหละนะไอ้ลูกหลานเขาก็ งานภาระ หน้าที่ แต่ถ้าวัยของของเขาขยับเขยื่อนเคลื่อนขึ้นมาถึงคุณตาคุณยายเขาจะทำต่อไปแบบคุณตาคุณยายนี่แหละ เพราะว่าเราได้ปูพื้นฐานเราสร้างเหตุเขาไว้ให้ลูกให้หลาน ได้รู้ได้เห็นเป็นแบบเป็นอย่างแล้วเขาก็ จะทำเขาก็ต่อติดต่อต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนเขาก็ทำตั้งแต่เล็กเลยตอนทุกวันนี้เนี่ยอายุ ล่วงเลยผ่านเข้าไปมากแล้วจนเข้าวัยผู้ใหญ่ เข้าวัยคนแก่เขาก็ยังทำอยู่ไปทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้า การบำเพ็ญมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะญาติโยมทั้งหลาย การบำเพ็ญนะเราจะต้องทำให้มันติดต่อต่อเนื่องติดต่อต่อเนื่องนะ เพราะอะไรเราต้องทำเอาของเราเองพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านมาช่วยอะไรเราไม่ได้ถ้าเราทำตามคำบอกคำสอนของท่านไม่ได้ อันนี้ ฉะนั้นในเขตเนี่ย <coughs> ในเขตในศรีสะเกษอุบลนี่แหละ ก็ที่หลวงตาจึงบอกกันทำตามที่หลวงพ่อชาจะสอนนะนะ เออถ้าโยมไม่ทำตามเนี่ยก็ไม่มีใครช่วยโยมได้แล้วละต้องอยู่ใครอยู่มัน เพราะอะไรพระมันจะทั้งหลวงตาเองที่อยู่ไม่ได้ทุกวันนี้ ก็ทำมาตามแบบอย่างที่หลวงปู่มั่นหลวงพ่อชาท่านสอนให้ทำ แต่ทำรูปแบบ เท่านั้นเอง นักบวชจึงมีข้อวัดข้อปฏิบัติมากกว่าญาติโยม สักหน่อย มากกว่าญาติโยมสักหน่อย ก็ต้อง ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าอะไรนอนสักหน่อย อะไรอย่างนี้ มันก็ต่างกันญาติโยมไป ต่างกันญาติ แต่ถ้าสรุป เนื้องานที่ได้มานะให้ไม่ต่างกันหรอกได้พอๆกับญาติโยมเหมือนกันละ เอาละเพราะฉะนั้นนะวันนี้หลวงตาจึงส่งข่าวไปนะเออ ส่งข่าวให้อาจารย์ วัดภูรินแดงของเรามรณภาพแล้ว เขาจะเปิดวันที่สิบแปดนะ เออคุณตาคุณยายอย่าลืมเดี๋ยวก็เราเข้าไปรวมตัวกันวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ที่วัดภูดินแดงวัดโนนสำเริงของเราแล้วกัน เดี๋ยวหลวงตาก็ หาโอกาสเหมือนกัน คงจะมีโอกาสได้เข้าไปก็จะ ไป ฉะนั้น <coughs> พูดให้ญาติโยมได้ รับรู้รับทราบกันเพียงเท่านี้แหละ